Salmon Podcast มันสดอร่อย
ทฤษฎีสมคบคิดเรื่องลึกลับ
สัตว์ประหลาดฆาตกรรม
ความลี้ลับที่หาสาเหตุไม่ได้
เรื่องเล่าจากเคสจริงที่น่ากลัวกว่า fiction
สวัสดีครับผมยศมันประพงศ์
ผมธัญวัฒน์อิพภูดม
นี่คือรายการ Untitled Case
Untitled Case
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case Trace Talk EP ที่2แล้วก็เป็น EP สุดท้ายแล้วก็ยินดีที่เดินทางมาไกลกันขนาดนี้นะพี่ธันมีอะไรจะจากลาไหม
ใช่ ทุกคนใจเย็นครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs> ทำไมพวกคุณรีบกันจังครับ
โอเคครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับเจ้าของเสียงเมื่อกี้นะครับก็คือคุณธัญวัฒน์อิพุดมครับผม
ผมหิวข้าวแล้ว สวัสดีครับ
โอเค
ไม่มีใครเล่นกับคุณเลย
โอเคครับ
อ่ะคุณอยู่กับผมโจนะครับจาก
โอ้ยขอบคุณมากพี่แนะนำตัวเอง
Salmon Podcast ครับ
ผม
แล้ว
เลย
กำลัง
ก็คุณทันแล้วก็คุณยศ
ทำมีมอยู่
Untitled Case นะฮะ
ครับผม
แป๊บนึงนะผม
ครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการความลึกลับเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ทำไมมันบรรยากาศมันดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจแล้ว ไอรายการแบบนี้
คนมันฟังจริงๆป่าวะ EP ที่แล้วคนฟังป่ะ
เฮ้ยคนฟัง
จริงเหรอเฮ้ยโอ้ขอบคุณมากนะครับทุกคน
ผมก็ไม่รู้ว่าเขามาฟังอะไรกัน
โอเคครับวันนี้ ผมก็จะมาเล่า
อ่ะ
ในส่วนของเรื่องของการหายตัวไปของนักธุรกิจชื่อดังคนหนึ่ง
เฮ้ย
คือมันมีคนแบบว่ามาอัปเดตข่าวสารกันในกลุ่ม UC หรือว่ามีคนส่งมาหลังไมค์มากเลยว่าแบบพี่เรื่องนี้มันโคตร
อ่า
UC เลยนะ
ผมมาไปเจอเรื่องนี้ใน Twitter แล้วผมว่าเฮ้ยจริงเหรอวะ แล้วก็ไป search ข่าวบอกว่า2ชั่วโมงที่แล้วเพิ่งเป็นข่าวว่าหายตัวไป
ใช่คือมันไม่ได้หายไปขนาดนั้นนะแต่ว่าคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหายไปไหนนะแต่ว่าไม่มีใครพบเจอในที่สาธารณะมา2 เดือนแล้วอะคือหายตัวไปตั้งแต่ข่าวข่าวหนึ่งอะ
ก็คือนานมากๆแล้วแหละ2 เดือนเนี่ย
เรียกได้ว่าหายตัวไปจากหน้าสื่อ
หน้าฟีดหน้าทุกคนหน้าแบบหน้าทุกอย่างอะ
ไม่มีสื่อ เจอคนนี้แล้ว2 เดือน
หายไปจากหน้าคุณด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อ้าวเดี๋ยวนะอันนี้จะต่อยกันหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย จะต่อยกัน
โอเคครับก็ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
ใส่ sneaker แล้วอ๋อยังไม่ใช่
โอ้ยจะเข้าเรื่องแล้ว ทุกคนก็จะรู้เรื่องนะครับว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องของแจ็คหม่าเนาะแห่งอาลีบาบา
ครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยเป็นอันดับ2ของจีนรองจากเจ้าของเทนเซ็น
อ่า
คือเขาเนี่ย มีทรัพย์สินทั้งหมดแล้วนะครับ 48.2 billion US ดอลลาร์คือคำนวณไม่ถูกเหมือนกันโคตรโคตรเยอะ
โอ้ 40,000 ล้าน
อ่า
48,000 ล้าน US ดอลลาร์หรือเปล่าประมาณนั้นอ่ะคือแล้วคำนวณเป็นเงินไทยคือล้านล้าน
ใช่ใช่ เยอะสัตว์
หลายล้านล้านบาท
อืม
คือก็ รวยแล้วก็ดังแล้วก็ตอนนี้เขาหายตัวไป
อ่าฮะ คือเหมือนก่อนหน้านี้เขามีข่าวใช่ไหมว่าเขาได้แต่งตั้งคนอื่นขึ้นมาดูแลอาลีบาบาต่อจากเขา
อืม
ใช่ใช่ใช่คือ
อืม
เท้าความก่อนละกันสำหรับคนที่ไม่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับแจ็คหม่ามากคือเขาเป็นนักธุรกิจแหละครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ story ของเขาเนี่ยที่โด่งดังมากๆเลยนะว่าหาฟังจากที่อื่นได้เยอะมากๆคือเขาเคยสมัคร
อ่ะ
KFC มีคนสมัครทั้งหมด24คนมีคนได้23คน
อืม อืม ยกเว้นเขา
อีกคนหนึ่งก็คือเขาที่ไม่ได้
อืม
อา
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเขามักจะเอาไปเล่าที่อื่นหรือว่าเป็นคนที่แบบมักจะเรื่องนี้มันจะถูกหยิบยกมาจากคนที่พูดเรื่องธุรกิจหรือว่าพูดเรื่องแรงบันดาลใจว่าแบบ
อืม
อืม
ขนาดแจ็คหม่าที่รวยขนาดนี้หรือว่าเก่งขนาดนี้ก็เคยไม่ประสบความสำเร็จมาก่อนนะเนาะ
อะ
อืม
ก็คือเป็นเรื่องราวประมาณนี้แล้วเขาก็เติบโตมาเรื่อยๆครับสร้างบริษัทของตัวเองชื่อว่าอาลีบาบา
ฮะอะฮะ อืม
จนกลายเป็นบริษัท top ของประเทศ
อืม
แล้วก็ในปี 2018 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ย้ายบทบาทตัวเองจาก CEO เนาะ
อา
คือ fade ตัวเองออกมาแล้วก็ดูพวก Ant Group อะที่เป็นตัวต่อยอดจาก
อา
Alipay เนาะ
คือเหมือนอาลีบาบามันก็เป็นบริษัทใหญ่มากๆแล้วล่ะ
มีหลายเครือมี
อืม
อา
บริษัทลูกๆในนั้นน่ะเนาะ
อืม
พี่ทันเสริมได้นะคือผมอะก็รู้ว่าพี่ทันเป็นคนเก่งธุรกิจคือช่วงเวลาว่างๆจากการทำงานพี่ทันก็จะ
ครับ เขาก็ชอบ ดู
ซื้อหุ้นสินทรัพย์
อ๋อ
มีอสังหาเป็นแผ่นๆเลย
อสังหาแผ่น
ครับผม เป็นแผ่นๆเหรอ อันนี้ซิงเกิลหรือเปล่า
ซิม The Sim
โอเค
โอเคครับก็ คือแจ็คหม่าเนี่ยก็ยังคงมีชื่อเสียงเหมือนเดิมเนาะไม่ว่าเขา
อืม
ๆอืม
จะมาเป็น CEO หรือว่าจะออกมาจากการเป็น CEO แล้วก็ตามครับ
อืม
เขาก็เนี่ยก็ดูแล Ant Group บริษัทที่ให้บริการทางการเงินที่ชื่อว่า Alipay เนาะคือแล้วก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครับ
อา
Ant Group เนี่ย มีแผนจะเข้า IPO ก็คือแบบเข้าตลาดหุ้นเปิดตัวตลาดหุ้นอ่ะด้วยมูลค่าที่นักวิชาการหรือว่านักลงทุนเนี่ยตั้งเป้าไปว่ามันจะสูงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกอ่ะ
อ่า
เยอะมาก
คือประมาณ 3.4 หมื่นล้านดอลลาร์หรือว่า1ล้านล้านบาท คือนี่คือมูลค่าที่คาดหวังว่า
ๆโอ้โฮ
Ant Group เนี่ยจะเข้าไปเปิดตัวในตลาดหุ้นนะ
ครับ
แต่ว่ามันไม่เกิดขึ้นครับ
อืม
คือมันไม่เคยเกิดขึ้น Ant Group ไม่ได้เข้า IPO สักทีเพราะว่าจากการวิเคราะห์ของหลายๆสำนักข่าวหรือว่าหลายๆนักลงทุนนะเขาบอกว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าสีจิ้นผิงครับประธานาธิบดีของจีนเนี่ยสั่งระงับไว้
อืม
อา
คืออันนี้เหมือนมาอัปเดตข่าวเลยนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นการปูไปสู่ความลึกลับนะ
อา
คือทุกอย่างมันมีที่มาพี่มันต้องย้อนกลับไปวันที่24ตุลาปี2020ที่ผ่านมานะครับแจ็คมาเนี่ยได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับการเงิน
ครับ อืม
โดยที่มีบุคคลระดับสูงของจีนเนี่ยนั่งฟังอยู่เต็มไปหมดเลยนะ
อืม
ของพรรคคอมมิวนิสต์อย่างนี้เหรอ
ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนแล้วก็มีมือขวาของสีจิ้นผิงนั่งอยู่ด้วย
เฮีย
อา
สิ่งที่เขากล่าวเนี่ยคือการวิจารณ์ระบบตรวจสอบของจีนว่ามันเป็นการขัดขวางแล้วก็หยุดยั้งการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆของจีนให้ออกมาคือ
อ่า อ่า อ่า
โหกล้ามากเก่งมาก
เป็นคนกล้า
ยิ่งในสภาพแวดล้อมบริบทการเมืองแบบจีนจีนนะ
เผด็จการสังคมนิยมคือโหดมากแล้วพร้อมต้องบอกว่าข้อตกลงในการกำกับดูแลด้านการธนาคารที่ออกแบบโดยผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคือมันยากเหมือนกันนะ บอกว่า ข้อตกลงในการกำกับดูแลด้านการธนาคารที่ออกโดย Basel Committee on Banking Supervision เนี่ยเป็นคลับของคนแก่คือเป็นเรื่องที่ถูกออกมาโดยคนแก่ทางนั้นเลยเป็นคนที่ไม่
อา
อ่า
อัปเดตเฟิร์มแวร์กับโลกอ่ะ
อ่าอ่า
อ๋อ
คือมันช้าเกินไปแล้วอ่ะ
คือเรื่องที่มันดูทันสมัยขนาดเนี้ยแต่คนที่ดูแลคนที่กำกับดูแลออก
มันคนแก่อะไรเงี้ย
ออกกฎมันเป็นคนที่ไม่ทันโลกแล้วว่าอย่างงั้น
เป็นไดโนเสาร์
เหมือนตบหน้าคน
ใช่ใช่ตบหน้าจีนอ่ะ
ภาครัฐบาลอะไรเงี้ย
แล้วแบบ Communist Party อ่ะโหดอ่ะ
อืม อืม
อีกหนึ่งวาทะที่น่าจะสะเทือนหลายๆคนได้ดีที่สุดคือการเปรียบเทียบธนาคารจีนเนี่ยเป็นโรงรับจำนำอ่ะ ที่ต้องใช้หลักประกันมูลค่าสูงอ่ะจนทำให้ผู้ทำ SME หลายๆคนไม่มีโอกาสในการทำธุรกิจของตัวเองหรือว่ามันมี
อ่า
อ่า
เพดานอ่ะมันมี ceiling บางอย่างที่ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำ
อ่า
SME ของตัวเองประสบความสำเร็จได้อะไรเงี้ย
ตลาดไม่เปิดว่าอย่างนั้นก็ตลาดไม่เปิดกว้างอืมอืม
มันไม่เสรีขนาดนั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องของการ เรื่องของระบบบริหารประเทศแหละเนาะ
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ ก็ดูกันอยู่ว่าไม่ค่อยมีใครกล้าพูดหรอกนะในจีนนะเนาะ
โอ้น่าจะน้อยมากๆอ่ะ
คือนั่นแหละครับจาก speech ครั้งเนี้ยสัก2 สัปดาห์ต่อมาครับ แจ็คหม่าแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของแอนหลายคนนะครับ
อืม
ถูกธนาคารแห่งชาติเรียกพบซึ่งแล้ววันต่อมาเนี่ยหลังจากถูกเรียกพบเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์หยุดยั้ง IPO ที่ทำให้สูญเสียโอกาสได้เงินเป็นล้านล้านบาทนะ
เรานึกถึง moment แบบว่าเอ้ยเอ้ย มาเจอกันหน่อย
เฮ้ย
ไอ้คำว่าเอ้ยมานี่มา
นี่มานี่มาเฮ้ยมานี่มา นิดนึงนิดนึง
<laughs> We need to talk
อ่า
นิวยอร์กไทมส์ครับบอกว่าไอการ speech ครั้งนี้มันเป็น the most expensive speech in history ก็คือเป็น
เป็น
speech ที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์
อ่าฮะ
คือ
อ่า
ก็แม่งก็แพงจริงอ่ะ
พูดแล้วเสียตังค์เยอะมาก
แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นนะครับก็คือเรื่องที่มันมีความเป็น
ครับ
UC นะตั้งแต่แจ็คหม่าถูกเรียกเข้าพบอ่ะเขาก็ออกมาประกาศนะว่าจะ lay low หรือว่าจะ low profile อ่ะจะแบบจะไม่ค่อยออกมาข้างนอกนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครคาดคิดนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาหายตัวไปจากสาธารณะโดยสิ้นเชิงเลย
อ่า คือโลไป
low แบบมียังมีอยู่หรือเปล่าคือไม่มีใครพบเจอเขาเลยอ่ะพี่แบบไม่ไปปรากฏตามรายการต่างๆไม่มาทำงานที่บริษัทแล้วว่าไม่อะไรเลย
อ่าฮะ อืม อืม อ่า คือต้องบอกว่าปกติแล้วแจ็คหม่าก็จะมีรายการทีวีที่ไปปรากฏตัวอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยังออกมาสู่สาธารณะบางทีก็ให้สปีชบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือเขา ถูกให้สัมภาษณ์บ้างแต่นี่คือหายไปเลย2
อ่า
เดือน
อ่า
คือเขาไม่ไปออกรายการทีวีโชว์ที่เขาเป็นเจ้าของด้วยซ้ำอ่ะ
ติดซีรีส์ป่ะ
เห็นคนเห็นส่งคนไปใช่ไหม
ไม่น่าใช่ ใช่ส่งผู้บริหารระดับสูงของแอนกรุ๊ปเนี่ยไปแทนไม่มีใครพบเห็นแจ็คหม่าอีกเลยพี่ชันแจ็คหม่าหายไปไหนมันเป็น
อืม
ประเด็นที่แบบสำนักข่าวทั่วโลกกำลังให้ความสนใจอ่ะ
อืม
คืออันเนี้ยผมต้องยกตัวอย่างกรณีของคุณฉุยเสี่ยวตงอ่ะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ที่ผมเคยเล่าใน UC เนาะ
จำได้
ที่เป็นแบบว่านักสู้ MMA อ่ะ
ที่เขาไป
ที่ไปท้าสู้กับปรมาจารย์จีนทั่วประเทศเลยอ่ะ
อ่า
แล้วก็ถูกแบนถูกทางการจีนแบนเพราะว่าผิดขัดต่อภาพลักษณ์ของจีนอ่ะ
อืม
ภาพลักษณ์ของ กีฬา
martial art
martial art ของจีนแต่ว่ามันชื่ออะไรอ่ะหยงชุนหยงชุน
กังฟูอะไรเงี้ยต่างๆใช่ไหม อ๋อหมัดยงชุน
ที่ไปลบหลู่ปรมาจารย์หยงชุนด้วยการไปบอกเขาว่าเขาไม่ใช่ของจริงอะไรก็แล้วไปต่อยเขา
ครับ
อืม
คว่ำหมดเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทางการจีนเสียหาย
อ่า อืม
และก็ถูกแบนไปตามระเบียบ
อืม
เคยมีคดีไม่ใช่คดีเป็นกรณีอย่างฟ่านปิงปิงอะ
อ่ากำลังจะพูดถึงเลย
ใช่ไหมใช่ไหมเมื่อปีก่อนปะ
อือฮึ
ที่หายตัวไปประมาณเกือบปีอ่ะที่เป็นดาราดังมาก
อืม เรื่องนี้ เรื่องนี้มัน solve หรือเปล่านะ
สอบว่าเหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องภาษีเรื่องเงินมั้งนะพี่ถ้าผมจะไม่ผิดืนะ
อ ม
อ่า
อืม
ที่แบบว่า ถูกให้แบบ อะไรเงี้ย
แปลว่าเขาโดนควบคุมตัวจริงๆ ฟ่านปิงปิง
เป็นไปได้เป็นไปได้แต่ในจีนเนี่ยคนก็ความจริงมันพูดยากอ่ะ
เป็นไปได้ใช่ไหม
เออเออจริงความจริงในจีนมันพูดยากมากๆ
อืม เหมือนมันแบบพอมันมีเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นอ่ะ
อืม
เหมือนรัฐบาลจีนก็มีชนักปักหลังอยู่แล้วอ่ะ
เออ
อ่า
ว่าแบบเอ้ยเคยมีเนี่ยแม้แต่ดาราที่
เออเออ
เออ
โด่งดังมากๆอย่างฟ่านปิงปิง
ฟ่าน
ยังเคยหายตัวไป
เหมือนตอนนั้น
อืม
พูดกันว่าฟ่านปิงแบบมีประเด็นเรื่องการเลี่ยงภาษีอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ
อืมอืม
ก็เลยแบบ ประมาณนั้นนะไป
ก็เลยหนีก็เลยก็อาจจะมีคดีเออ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 
ก็เลยหายตัวไปไม่รู้ว่าหายตัวเพราะอะไรอะไรเงี้ย
ตอนนั้นก็หายไปหลายเดือนเหมือนกันเนาะ
เกือบปีอะผมจำได้
อ่า
ใช่ไหม
นานมากหนังที่ดีลไว้ก็คือไม่ได้ไปถ่ายเลย
อืมอืม เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาพี่ทันพี่โจคือ Jack Maa ไม่ใช่นักธุรกิจคนเดียวนะที่หายตัวไปหลังจาก วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
อือฮึ
คือมันมีในปี 2020 ครับผมไม่แน่ใจเรื่อง pronunciation นะ
อืม
มีคนชื่อฉุยจังจังรุนจังรันนะสักอย่าง
มันสะกดยังไงวะ
จังจังรุ่นอะไร <laughs> คือเขาเป็นอาจารย์นิติศาสตร์แล้วก็เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าจัง
อ่าฮะ
เป็นทนายสิทธิมนุษยชนก็ถูกจับหลังวิพากษ์วิจารณ์คอมมิวนิสต์ปาร์ตี้จน
อ่าฮะ
เรื่องเกี่ยวกับโรคระบาดเนี่ยแหละเรื่องเกี่ยวกับโควิดเนี่ยแหละว่าแบบ
อ่า
อ่าฮะ
เรื่องทางการจีนเกี่ยวกับโควิดที่อาจจะไม่ได้โปร่งใสขนาดนั้น
อ่าฮะ
เขาก็มาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกจับไปอันนี้คือถูกจับแบบต่อหน้าต่อตานะคือเป็นออกข่าวอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีนักธุรกิจอสังหาที่ชื่อว่าเรนก็ถูกจับด้วยเรื่องเดียวกันคือวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันแล้วก็ถูกจำคุก18ปี
อืม อ่า อ่าฮะ
มีคนหนึ่งครับเป็น ชื่อว่าเหมิงฮงเว่ยเป็นอดีตหัวหน้าอินเตอร์โพลก็คือตำรวจ
อ่าฮะ
ตำรวจ
ของฝรั่งเศสอะไรพวกนี้เนาะ
ตำรวจ อือฮึ
แล้วก็ถูกจับระหว่างเดินทางมาที่จีนจากฝรั่งเศส
อ่า
คือภรรยาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนจับคือภรรยาเนี่ยไปแจ้งความว่าเขาหายตัวไปแล้วรู้ตัวอีกทีคือ
อืม
ถูกทางการจีนจับตัวไว้
อืม
ซึ่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพราะอะไรเนาะคือทางการจีนบอกว่าเป็นเรื่องติดสินบนเนี่ย
อืม
เรื่องความไม่โปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่แต่จริงๆแล้วภรรยาเนี่ยเชื่อว่าสามีเขาบริสุทธิ์แล้วก็น่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นน่าจะเป็นเหตุผลทางการเมืองมากเป็นพิเศษเลยเนาะ
อืม มีอะไรมากกว่านั้น อ๋อ
คือพอพูดถึงเรื่องจีนเนี่ยมันก็จะมีอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เออ
ความต้องต่อสู้กับระบบใหญ่
เออ
อืม
เออแล้วยิ่ง
ๆความที่คนไม่ไว้วางใจว่าถ้าพูดออกไปแล้ว
อืมอืม
จะเกิดอะไรกับตัวเราไม่น่า
เออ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 
อะไรเงี้ยเอ้ยที่จีนใช่ไหม
จีนจีนเอ๊ะจีนจีน
ซึ่งเหมือนถึงตอนเนี้ย Jack Maa ก็ยังหาตัวไม่พบอยู่
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการออกมาโชว์ตัวผ่านสื่อ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ทวิตเตอร์ล่าสุดที่เขาอัปเดตคือ10 ธันวาคมเอ้ย10 ตุลาคม แล้วก็หายไปเลยไม่ทวิตอีกเลย
อ่า ก็เหมือนก็เป็นช่วงนั้นแหละใช่ไหม
เออช่วงนั้นแหละ
ที่เขาสันนิษฐานว่าหายตัวไป
เราไปอ่าน
อ่าอ่า
ความเห็นมาบางคนก็บอกว่า อาจจะถูกขอให้
เออ
ไม่แสดงตัว
low profile นิดนึง
โลโปรไฟล์นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืมอืมอืม
เอ้ยเหมือนเป็นการทำโทษอ่ะคนมาวิจารณ์รัฐขนาดนี้
เออ เออเออแล้ว
ขอได้ไหมอยู่นิ่งๆก่อนอะไรเงี้ย
มาคิดดูขนาด Jack Maa ขนาดคนที่แบบ ชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลกอ่ะเป็นเจ้าของบริษัทที่แบบอันดับต้นๆของจีนอ่ะยังโดนขนาด
ใหญ่โตมาก ต้นๆของโลกเลยซ้ำมั้ง
ยังโดนขนาดนี้นะ
แบรนด์ระดับโลกอะอาลีบาบาอะไรเงี้ย
ยังโดนขนาดนี้แล้วแบบโอ้โห
อืม
มันมีอำนาจล้นพ้นอ่ะที่อยู่ในการปกครองของจีนอ่ะเนาะ
อืม อืมอืม
ครับ
อืมอืม
สิ่งหนึ่งที่อยากจะที่น่าพูดถึงมันคือเหมือน มันถ้าเอาว่าถ้ารัฐบาลจีนทำแบบนั้นจริง
อืม
มีการควบคุมตัวจริงทำให้ไม่สามารถที่จะออกมาสู่สาธารณะได้จริง
อืม
มันก็ต้องตั้งคำถามไหมนะว่าจริงๆแล้ว รัฐบาลของประเทศประเทศหนึ่งอ่ะ
อืม
อืม
ควรจะมีอำนาจในการลิดรอนสิทธิมนุษยชนของคนขนาดนั้นหรือเปล่า
ใช่
นั่นดินั่นดิใช่ใช่ใช่
ใช่วิจารณ์แล้ว ถูกทำให้หายตัวไปนี่มัน ก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเท่าไหร่หรอก
ใช่แล้วมันเป็นวิจารณ์ติเพื่อก่อชัดๆเลยนะว่าแบบเอ้ยอย่างนี้แล้วมันมาจากปากของคนนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในระบบนี้ แล้วเขาก็มาชี้ช่องว่าจริงๆแล้วในระบบนี้มันจะมีช่องโหว่อยู่หรือมีช่องผิดพลาดอยู่และคุณควรปรับตามนี้เพื่อให้ทุกอย่างมัน
อืม
improve มากขึ้นแต่ก็
อืม
อืม
ไม่ฟังคือมันก็อันนี้ก็ตีความเองนะว่าไม่ฟังอันนี้ก็เป็นการเดาเรื่องเนาะคือเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันตื้นลึกหนาบางมันเกิดอะไรขึ้นภายใต้
อืม อืม อืม
การปิดข่าวของจีนบ้างอะเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
โอเคครับ
อ่ะก็ต้องมาดูกันว่าหลังจากเนี้ย อีกจะอีกนานแค่ไหนกว่าที่เราจะได้เห็นหน้าแจ็คหม่า
เออเออเออ
ในสื่ออีกครั้งหนึ่งในมีเดียอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่คือการปรากฏตัวครั้งใหม่ของเขาเนี่ยน่าจะเรียกเสียงฮือฮาจากคนทั่วโลกได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม
เออ โอเคครับก็จบไปแล้วครับ EP ที่2ของ Trace Talk
ครับผมก็
พี่โจปิดรายการให้หน่อยดิ
ได้ครับก็ติดตามรายการ Untitled Case Trace Talk ได้
ครับ
ทุกสัปดาห์นะครับเราก็จะมาอัปเดตเนี่ยแหละ
อืม
เรื่องราวข่าวคราวในวงการลึกลับที่ทั่วโลก
อืมอืมอืม
ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาพูดคุยกันนะครับ
ครับผม
ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ
ครับ
ไว้เจอกัน
บ๊ายบาย
ใน Untitled Case Channel ครับ
ทำไมพี่ปิดรายการได้แบบนุ่มนวลมากกว่าพวกผมอีกวะ
นุ่มนวลนะ เออเออเออ
ผมอยากได้ความนุ่มนวลแบบพี่มาบ้างได้ไหม
ลองเลยครับคุณทัน
อ่ะลองเลย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
โอเค
เจอกันครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ